สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะพี่น้องที่รักและเคารพทุกคนทุกท่านเลยนะคะเนาะวันนี้ก็มาพบกับยายจ่อยค่ะยายจ่อยกลับมาถึงเมืองไทยแล้วนะคะ ก็นี่เลยออกมาชมท้องทุ่งนะคะเนาะทุ่งข้าวเนาะป่าข้าวของยายจ่อยนะคะนี่แหละก็ประมาณนี้เนาะตอนนี้ยายจ่อยกลับมาจากสวิตเซอร์แลนด์แล้วนะคะ นี่ก็อืมข้าวก็ใช้ได้เลยนะอืมออกรวงสะพรั่งเลยละพี่น้องเอ๋ย <laughs> นี่เลยเนาะข้าวก็ดูว่าดีนะ แต่ว่าราคาข้าวไม่อำนวยเลยเนาะแต่ต้องมาลุ้นกันว่าจะได้ราคาสักเท่าไหร่นะคะเนาะกับเอ่อผลผลิตเนาะผลผลิตว่าจะได้เอ่อสักกี่ตันเนาะเพราะว่าบ้านยายจ่อยทำนาขายนะทำข้าวขาย แล้วก็ทำนากันปีละสามครั้งเนาะ ก็จะประมาณนี้แหละค่ะเนาะผลผลิตอะพอโอเคเนาะแต่ว่าราคาเนี่ยโอ้โหไม่ได้เรื่องเลยสำหรับยายจ่อยท้อแท้เลยนะงวดนี้ ยายจ่อยนี่โอ้โห ยอมรับเลยว่า กลับมางวดนี้ขายข้าวงวดนี้ไม่รู้ว่าตันหนึ่งจะได้สักเท่าไหร่ต้องรอลุ้นลุ้นกันมากๆเลยแหละว่าเอเสมอทุนหรือว่าจะได้กำไรแต่ก็ได้กำไรก็คงจะน้อยนิดมากนะพี่น้องขาดทุนคงไม่ขาดทุนเท่าไหร่นะเนาะ อืมก็ลุ้นดู ก็ลุ้นกันดูเนาะพี่น้องชีวิตชาวนาก็จะประมาณนี้ละค่ะเนาะเออ <laughs> บางคนบางท่านบอกว่าโอ๊ยยายจอย เอออยู่เป็นเมียฝรั่งดีๆนะเป็นมาดามอยู่สวิตดีๆแล้วกลับมาทำนาอุ๊ยทำได้ทำได้ยายจอยทำได้นะคะเนาะ ก็อยู่กับธรรมชาตินะก็เป็นอะไรที่ ก็ดีต่อใจพี่น้องแต่ไม่ดีต่อใจก็ตรงที่ราคาข้าวมันไม่ช่วยอุ้มเท่านั้นเองว่าเราจะได้กำไรหรือว่าขาดทุนเนาะลุ้นกันแบบอืม หยดต่อหยดเลยละเหงื่อนะไม่ใช่อะไร <laughs> พี่น้องค่ะนะคะวันนี้ก็มาทำคลิปสั้นๆเนาะพี่น้องเออบอกกล่าวเล่าสิบอัปเดตชีวิตของยายจอยเนาะสำหรับวันนี้ก็ เออขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะพี่น้องขาเนาะต้องขอบคุณพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามาชมทุ่งนาป่าข้าวกับยายจ่อยนะคะเนาะพี่น้องใหม่เข้ามาก็ฝากกด ซับสไครบ์ เนาะกดไลค์ให้ยายจ่อยด้วยนะคะเพื่อติดตามเนาะวิถีชีวิตของยายจ่อยนะคะกับการที่อยู่เมืองไทยเนาะกับชีวิตที่อยู่เมืองไทยของยายจ่อยก็ประมาณนี้ละค่ะเนาะเอาทุ่งนาเอาธรรมชาติมาให้ชมกันนะคะสำหรับคลิปนี้ยายจ่อยขอจบไปก่อนค่ะบ๊ายบายค่ะ